สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และวันนี้เราอยู่กับช่วง ไม่น่าจะเดาได้ยากนะว่าเราจะเอาอะไรมาเกลือนะครับ ตั้งกันอยู่ขนาดนี้เลยก็ วันนี้นะครับเป็นแบบคุณเกลือสั้นๆ ก็มาเปิดสุ่มให้ดู 2 กล่องก็พอนะครับ จริงๆ เปิดไปแล้ว 1 กล่องนะครับจะได้อาโธร่ากรอบทองต้องได้นะ พันน่าสวยงามนะครับกับอาโธร่า ซึ่งแน่นอนครับว่าเป้าหมายเนี่ยของเด็กเนี่ยนี่แบบภาวนาขอพรนะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย บอกว่าอยากได้ตัวนี้นะครับโอ้โหออกมาสมใจนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ จะขอภาวนาว่า อยากได้อาโธร่าอันนี้ใบนะครับเพราะผมต้องการให้มันครบ4ใบอย่างมากเลย เพราะว่าอาโธร่าอันนี้เนี่ย มันสวยงามมากนะครับ ถึงเทคมันจะผิดก็ตาม <laughs> นะครับ อันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้เลยนะครับเผื่อใครแบบไม่รู้เนาะอาโธร่าตัวนี้ครับมีเทคผิดนิดนึงก็คือตรงเนี้ย มันจะเป็น counter attack นะครับไม่ใช่เคาน์เตอร์เฉยๆก็ เดี๋ยวรอทางไทยบัดดี้ไฟเขาประกาศแล้วกันนะว่า จะแก้ จะเอาใบที่แก้ออกมาแจกในทางไหนนะครับ ให้เราแบบเอาไปแลกเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปอ่ะช่างมันครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆนี่ต้องบอกว่ากล่องนี้เนี่ยการ์ดสุ่ม มีรู้สึกว่ามีแจ็คมีตัวนี้มีบัส มีบัสด้วยมีแจ็คมีอะไรด้วยอีกจำไม่ได้ละแต่เดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้แล้วกันนะถ้าหาเจอนะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอเนี่ยก็มันจะไม่มีขึ้นนะครับ อ่ะ เริ่มนะครับ อะไรก็ไม่สำคัญขอให้ฉันได้อาโธร่าก็พอนะครับ คือจริงๆนะครับ อาโธร่ากล่องเนี้ยคือในกล่องมันก็มีแหละแต่ว่า มันแบบ art มันไม่ผมส่วนตัวผมแบบไม่ค่อยชอบ art ในกล่องนี้ไง เราแบบ อยากได้ art แบบนี้เนี่ยมันทองมันสวยนะครับ แต่เราก็ใช้การดวงดีไปแล้ว ใครยังไม่ดูรีวิวนะครับเรารู้สึกอยากรู้โอ้โหมันมีการ์ดอะไรเนี่ยอันนี้นะครับมันมีการ์ดแบบตั้ง60ใบเนี่ย ของเยอะมากนะครับใครที่แบบว่าเป็นแบบคนเล่นมานานเนาะน่าจะแบบเฝ้ารอกล่องนี้กันมาพอสมควรแหละเพราะว่ามันเป็นการ์ดแบบเสริมของเก่าที่แบบว่าไม่ได้เล่นมานานนะ ก็ได้เติมของนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบพอสมควรก็กลับไปดูรีวิวกันได้นะ แต่วันนี้จะเปิดแค่หลังกล่องนะครับ เอาวันไหนก่อนอันนี้แล้วกันทางขวา ตามสไตล์ช่องเรา วางหน่อยแย่งชิดเลี่ยงแย่งซีนแย่งซีนไม่ได้ไม่ได้ ปึ๊บแกะออก แผ่นแน่เปิด10กล่องแม่งก็ยังเดิมอยู่ดีว่าต้องเอาข้างๆออกก่อน เอาละครับ อาโธร่าจงมากรอบทอง1 2 3มา <laughs> คือมันทองเหมือนกันแต่มันเป็นบันโซเลที่เป็นสีทอง คลั่งไคล้แจ็คขนาดไหนเนี่ยกล่องนี้ผมก็ไม่อยากได้แจ็คนะครับ ผมอยากได้อาโทล่านะครับ แจ็คเนี่ยไม่อยากได้เลย อยากได้อาโทล่านะครับ เพราะมันมีกรอบทอง กรอบทองอาโทล่ากล่องนี้มันสวย สวยจริงๆนะให้ดูอีกรอบนึง โคตรสวยอ่ะ อาโทล่าต้องมาแล้วล่ะ เอ้ยเนี่ยตื่นเต้นนะครับ 1 2 3แม่มา2ใบเลยนะบันโซเล ก็รู้อยู่ว่าไม่ได้เล่นนี่ แอบมีเพิ่มให้อีกใบวะเนี่ย มีไม่หมดแล้วใช่ไหมมันไม่ได้สุ่มแค่นี้ใช่ไหมมันสุ่มแค่1ใบเนาะ จะเลือน <laughs> จะเลือนจริง เซ็งปิดคลิปครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าไป นี่ มีมาแถมให้อีก1กล่องนะครับโอ้โหพอดีว่าของมันมาส่งช้านิดนึงนะ ก็เลยแบบ มีเซอร์ไพรส์อีกสักกล่องหนึ่งนะครับแค่2กล่องเดี๋ยวมันดูจะน้อยเกินไปนะครับ เดี๋ยวดูว่ารอบนี้เนี่ย มันจะทำให้ ก่อนหน้านี้เนี่ยกู้ชื่อเสียงกลับมาได้หรือไม่นะครับ แกะเลยโอ้ยแกะไม่ได้ นี่ เอาละครับ มาอาโทล่า ไม่ อาโทล่า ไปแล้วครับปิดคลิปบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังครับเรายังไม่ยอมหมดง่ายๆรอบนี้แหละ อันสุดท้ายจริงๆละ กล่องนี้แหละอาโทล่ามันต้องมาเว้ยทุกคนสรุปแล้วเราเปิดทั้งหมด4กล่อง สุดท้ายก็4จนได้นะครับ วันนี้แหละ กล่องนี้อาโทล่าต้องมา มานะครับ กล่องนี้ต้องมาแล้ว เป็นบาโซเลอีกใบนี้ไม่ได้แล้วนะ1 2 3ปิดคลิป ไปละ